กรองเครื่องNISSANครับ63 3นี่ได้อยู่ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เล็กไป อันนี้ได้ นี่เท่าไหร่วะ นี่
ติ่ง
61
เจอ
61ได้ไหม โอ้ได้อยู่ ได้ครับได้ ได้แหละ ไอ้รูนี้ไม่เท่ากัน นิสสัน รถ บรรดาศักดิ์โอ้ เอายี่ห้อไหนพี่ มีอยู่5ยี่ห้อให้เลือก เอามือสองไหม
ผมไม่ใช่แต่ไม่ใส่ตลอดชีวิตรถหรอก
เอามือสองได้อยู่ เจ้าของรถเรื่องมากครับจะเอามือสอง มือสองเอาตัวเดิมมันนี่ตัวเดิมมันมือสอง
ถอดซ่อมมาได้ไหมครับ
ตัวเดิมมันเบอร์อะไรเนี่ย
ถอดซ่อมข้างในมันนะ
15208 8911 15208 8911ใช่ไหมโอ้ เป๊ะเลย15208 8911อันนี้เหรอ นี่15208 53ตัวไหนดีวะ อันนี้นี่ยี่ห้ออะไรนี่ อันนี้ฟิล เอาไปอันนี้ดีกว่าสวยกว่า เท่าของเดิม เอานี้ก็ได้เนี่ยตัวนี้ นี่ดีกว่า
แล้วโอลิงข้างในมันเท่ากันป่ะ
เท่าวัดดูแล้วครับ
ยาง
ผมวัดดูแล้วเท่ากัน อย่าเถียงผม
ผมไม่ได้เถียงผมทักเฉยๆ
ผมเชี่ยวชาญเรื่องนี้
มันเกลียวเล็กเกลียวใหญ่
ไหนครับ
มันเป็นเกลียวเล็กเกลียวใหญ่
อ๋อเกลียวเท่ากันครับ แต่เรื่องเกลียวนี่ เรื่องเกลียวผมชำนาญผมจบช่างเกลียวมา
ผมช่างกลึงเหรอ
ครับ17 17ฐานนี้17เหมือนกันอันนี้ได้ครับ
ใส่ไป
ฐานนี้ไม่ได้นี่18นี่18นี่ไม่ได้ครับนี่ไม่ได้นี่ได้หมด ไอ้ยางโอริงนี่ได้อยู่ ยางโอริงวัดตรงกลางให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยได้อยู่ นี่ได้ครับต่างกัน1 มิลไม่เป็นไรโอริง โอริงได้ครับโอริงได้ โอ้ย เปลี่ยนกรอง ของมันเครื่องมี2รุ่นนะครับบางทีระวังกันผิดเบอร์มัน